กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้กับ Yulgang Mobile ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำคอนเทนต์ในส่วนของนักดาบครับเราจะเร่งเลเวลอย่างไรนะครับให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่เลเวล1ตั้งแต่ถึงเลเวล50ครับให้มันไวที่สุดนะครับผมและการทำของและการอัพปานนะครับเราจะอัพอะไรบ้าง หลังจากที่ผมไปเล่นเซิร์ฟจีนมานะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังเพื่อเป็นไกด์ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดจริงนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35 บาทครับผมเริ่มแรกเลยนะครับเราจะพูดถึงในส่วนสิ่งที่สำคัญก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปหลักการในการเร่งเลเวลเนาะเราจะพูดในส่วนของเรื่องของปานครับปานเนี่ยค่อนข้างสำคัญนักดาบเนี่ยจะเก่งนะครับตอนที่เลเวล55ครับผมตอนที่เราได้ skill นี้มาตอนเลเวล55เนี่ยมันจะเป็น skill หมู่นะครับเราจะสามารถเร่งเลเวลเนี่ยได้ไวกว่าชาวบ้านณช่วงเริ่มต้นเลยนะครับเป็นอาชีพแรกที่จะมี skill หมู่นะครับที่จะให้เราเนี่ยสามารถเร่งเลเวลได้แต่ช่วงที่เลเวล1ถึงเลเวล55เนี่ยเราจะไปตันในช่วงที่เลเวล45นะครับผมเลเวล45เนี่ยจากเลเวล45ถึง50เนี่ยมันจะช้าหน่อยนะครับและเราจะเร่งเลเวลยังไงในช่วงนั้นนะครับผมเอาล่ะเราจะรู้เรื่องปานก่อนครับอันดับแรกเนี่ยเราจะอัพปานอะไรผมจะอธิบายนะครับปานทั้งหมดก่อนที่เราจะไปปานต่อไปเนาะปานที่2นะครับเขาเรียกว่าปานแม่นยำนะครับผมปานที่3เนี่ยเป็นปานไล่ลำซึ่งมันจะไม่เหมาะกับอาชีพดาบนะครับเราจะไม่อัพปานนี้เลยปานที่3ปานที่3เนี่ยเป็นปานป้องกันนะครับปานที่4เนี่ยเป็นปานคลั่งนะครับผมเป็นปานคลั่งนะครับซึ่งปานคลั่งเนี่ยก็คือมันจะอยู่ในสภาวะการคลั่งครับผมทำให้มีการเพิ่ม damage และเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับซึ่งเป็นปานที่หลายๆคนชอบใช้ มากๆนะครับสำหรับปานนี้เนาะก็สามารถเลือกได้นะครับใครเล่นดาบก็จะอัพปานนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมก็คือเราจะเห็นหลอดสีส้มๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งอัพปานนะครับปานคลั่งเนี่ยหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะเต็มนะครับมันจะเต็มไวถ้ามันเต็มเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่า damage โคตรแรงนะครับผมตรงนี้เนาะในส่วนของปานคลั่งเอาละครับต่อมาเนี่ยก็คือปานสะท้อนบางคนเนี่ยก็ชอบเล่นสะท้อนด้วยเหมือนกันครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมเนี่ยหว่านทุกปานเลยเพื่อให้มันได้1นะครับอย่างน้อยให้มันมีประโยชน์หน่อยสักนิดนึงถึงแม้ว่ามันจะไม่สุดก็แล้วแต่นะครับผมก็จะโยนไปปานต่อมานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปานเจาะเกราะ ปานเจาะเกราะนะครับเขาเรียกว่าปานทลายเกราะนั่นแหละนะครับถ้าเรียกในเวอร์ชัน PC เขาเรียกว่าจะลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ลงนะครับและมีอัตราการเกิดด้วยนะยิ่งเราอัพสูงเลเวลสูงเนี่ยอัตราการเกิดเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะเกิดสูงเหมือนกันถ้ามันเกิดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเราจะสามารถฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นนะครับหรือเราไป PVP เนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะครับผมและก็เจาะเกราะกับชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเราจะแรงมากขึ้นซึ่งมันจะ combo กับปานต่อไปครับปานนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปานเพิ่มโอกาสติด critical นะครับผม damage มันจะแรงมากๆนะครับผมสำหรับปานนี้นะครับซึ่งเป็นปานหากินเนี่ยที่สุดแล้วของนักดาบซึ่งมันจะใช้งานได้ดีมากๆตอนเลเวล55ครับเพราะว่าเลเวล55เนี่ยเราจะได้ skill หมู่และพอเราใช้ skill หมู่เนี่ยบอกเลยนะครับปั่นปั่นปั่นนี่ติดที่รัวๆเลยนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจบมอนไวฟาร์มไวได้มากขึ้นนั่นเองครับปานต่อมาครับปานนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปานราชันพลังวิญญาณซึ่งปานนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตและพลังป้องกันตามสัดส่วนพลังป้องกันของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง อย่างที่บอกครับพลังป้องกันของเราเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับนักดาบมันเยอะที่สุดในทุกๆสายอาชีพแล้วนะครับพลังป้องกันและเราก็ไปอัพปานนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมเราก็จะมีพลังป้องกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมมันก็จะเชื่อมต่อกับปานนี้นะครับซึ่งปานนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีพลังมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมปานต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่าปานเงามืดลอบสังหารนะครับผมซึ่งปานนี้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสที่จะโจมตีเพิ่มขึ้นนั้นยิ่งเราอัพเยอะเนี่ย damage นะครับที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับผมปานต่อมาเนี่ยปานอัคคีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโอกาสเลเวลแรกเนี่ยก็คือโอกาส 5% ครับที่จะทำการสร้างค่าความเสียหาย 15% เห็นไหมครับยิ่งเราอัพเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับของการเกิดเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมปานสุดท้ายเนี่ยเป็นปานดาบลมซึ่งดาบลมสลาตันเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องอัพนะครับซึ่งมันจะช่วยให้เพิ่มขอบเขต skill หมู่นะครับกว้างขึ้นนั่นเองผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเรามาไล่เรียงนะครับว่าเราจะอัพอะไรบ้างอันดับแรกนะครับพลังโจมตีต่ำเนาะ10แล้วก็พลังป้องกัน10นะครับผมอย่าไปเอาตัวเลขที่ผมอัพนะอย่าไปเอาตัวเลขที่ผมอัพอันนี้คือผม test เฉยๆนะครับแต่ถ้าเอาตาม step เนี่ยถ้าเกมเปิดมานะครับเราเล่นเนี่ยเราเอาอันนี้10นะครับโจมตีต่ำ10แล้วก็พลังป้องกัน 10 นะครับผมช่วงแรกๆนะและจากนั้นนะครับให้เรานะครับเก็บ point ไว้นะครับพอเราเก็บ point ไว้เนี่ยช่วงเราเปลี่ยนคลาสนะครับเปลี่ยนคลาส2เนี่ยเราก็จะเริ่มมีปานนะครับปานที่จะมีโอกาสในการติดคีนะครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยจบมอนได้ไวมากขึ้นเราก็จะเอามาลงปานนี้นะครับอาชีพดาบเริ่มมีคีแล้วนะครับประมาณนี้นะมันจะติดคีนะผมก็สังเกตอยู่นะครับตอนแรกนะผมก็สังเกตนะครับแต่โอกาสในการติดคีเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าติดตลอดนะครับผมมันก็จะมีบางช่วงบางจังหวะอยู่นะครับที่มันจะติดครีนะแล้วก็ต่อมานะครับมันก็จะมี point ที่เราเหลือใช่ไหมครับตอนที่เราช่วงเร่งเลเวลขึ้นมานะครับช่วง 45-50 เนี่ย point ของเรามันก็จะเหลือเราจะไปลงอะไรใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเจาะเกาะหรือไปเลือกข้างนะครับผมถ้าใครจะชอบเล่นข้างนะครับเพื่อนๆก็เอาข้างนะครับไปลง10แล้วก็ point ที่เหลือนะครับเราก็กลับมาอัพในส่วนของพลังป้องกันนะครับกับพลังโจมตีต่ำให้เต็มนะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการในการอัพปานในช่วงเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เรานะครับไต่ขึ้นมาช่วงสักประมาณเลเวล70นะครับเลเวล70เนี่ยเราก็จะเริ่มมาลงในส่วนของ ราชันพลังวิญญาณแล้วนะครับผมประมาณนี้เพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้กับเรานะครับตามสัดส่วนพลังป้องกันประมาณนี้นะครับ70ไปหา71ไปหา80เนี่ยเราก็จะเริ่มนะครับมี skill point ที่มันเยอะแล้วนะครับผมเราก็จะเลือกลงแล้วนะครับผมก็จะมีเงาลอบสังหารเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราแล้วนะครับผมช่วงประมาณสัก90เนี่ยเราก็จะไปลงอัคคีประมาณนี้นะครับมันก็จะไล่ตาม step นะอันนี้ก็คือช่วงแรกนะครับที่เราจะลงเนาะหลักๆเลยนะครับพลังโจมตีต่ำกับพลังป้องกันและปาน damage นะครับผมก็คือเพิ่มอัตรา critical นั่นแหละนะครับผมตรงนี้เนี่ยซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มอัตรา critical นะครับตรงนี้นะแต่อันนี้เนี่ยผมมองว่าตอนที่มันเกิดปานนะผมเห็นมันติด cri ไงนั่นแหละผมเลยเข้าใจว่ามันจะมีโอกาสในการติด critical นะครับผมประมาณนี้นะถ้าข้อมูลไหนนะครับผิดพลาดนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเอาละครับทีนี้นะครับพอช่วงที่เราเร่งเลเวลมาใช่ไหมสิ่งแรกครับที่เราจะต้องทำก็คือการทำของอันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับไปตั้ง set bot ก่อนก็คือเราจะเห็นเนี่ยของมันเต็มนะครับของเต็มกระเป๋ามากๆเลยเห็นไหมมันเยอะมากแล้วก็หิน orb โง่เนี่ยเต็มเลยนะครับหิน orb ส่วนใหญ่มันจะ drop ในส่วนของหิน orb ป้องกันนะครับหินเขียวๆเนี่ยมันจะเยอะมากแล้วเราจะจัดการมันยังไงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ฟันเฟืองพอเราเข้าไปที่ฟันเฟืองเนี่ยให้เรานะครับ มาที่เมนูย่อยนะครับพอเราเร่งเลเวลมาเนี่ยสมมุติว่าเราไม่อยากเก็บของเลเวลไหนนะครับให้เราติ๊กตรงนี้ออกนะครับทุกคนนะให้เราติ๊กตรงนี้ออกหรือเราอยากจะเข้าไปตั้งค่าให้มันลึกกว่านี้นะครับของชั้นดีของทั่วไปไม่อยากให้มันเก็บก็ไปติ๊กตรงนี้ออกให้หมดนะครับผมตรงนี้นะผมจะไม่ลงลึกนะครับเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมแล้วนะครับทีนี้การย่อยของนะครับพอมันเต็มเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ให้เราเก็บโสม ตรงนี้เนี่ยเราไปซื้อเอาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเก็บเพราะว่ามันเสียเวลาในการฟาร์มนะครับติ๊กตรงนี้นะครับผมไม่ให้มันเก็บเนาะในส่วนของพวกโสมนะครับแล้วทีนี้นะครับผมในการย่อยของเนี่ยซึ่งมันจะเต็มแบบนี้ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปคลิก 1 2 3นะครับผมให้เรานะครับผมติ๊กตรงนี้ขึ้นมาครับเพื่อทำการย่อยแล้วมันจะมีลูกศรติ๊กตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กออกครับเห็นไหมมันจะเลือกของที่เราติ๊กเลยของขาวของเขียวของฟ้านะครับถ้าเราอยากของม่วงเราก็ติ๊กแบบนี้แต่ว่าแนะนำว่าของม่วงเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อเลือกเป็นอาชีพของเรานะครับผมเผื่อเอาไว้ทำของด้วยนะครับเราก็ทำการย่อยแบบนี้เลยเห็นไหมครับมันจะง่ายครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปคลิกทีละตัวทีละตัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งช่องเก็บของของเราเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นนะครับผมตามนี้เนี่ยได้อย่างไรก็คืออันดับแรกเลยครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันจะเก่งได้ด้วยระดับยศครับผมตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับอย่าลืมต่อวันเนี่ยเก็บนะครับในส่วนของตำลึงแบบไม่แบบผูกมัดนะครับที่เราได้จากการย่อยของนั่นแหละจากการเปิดกล่องนั่นแหละนะครับผมเราเนี่ยมาซื้อนะครับแผ่นป้ายตรงนี้เพื่อไปอัพยศขั้นนะครับในแต่ละวันการอัพยศขั้นของเราเนี่ยหนึ่งก็คือได้อัตรา EXP เพิ่มขึ้นอัตราในการ drop ของเพิ่มขึ้นนะครับช่องเก็บของเพิ่มขึ้นและปลด map ลับนั่นเองนะครับผมเห็นไหมตรงนี้แหละที่จะเติบโตได้จริงๆนะครับอย่าลืมนะและวิธีนะครับในการที่จะหาตัวนี้เนี่ยมันหายังไงใช่ไหมแบบล็อกนะครับแบบล็อกเนี่ยก็คือเราก็ย่อยของม่วงมันจะได้จากของม่วงเท่านั้นนะครับผมผมติ๊กของม่วงอย่างนี้เห็นไหมข้างล่างนะครับผมก็จะได้แบบนี้ให้เราติ๊กแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นอาชีพไหนเป็นของเรานะครับเราก็ค่อยเอาไปทำของก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับผมประมาณนี้นะแล้วแต่เรานะครับเราก็ย่อยแบบนี้เห็นไหมมันก็จะได้ในส่วนของตำลึงแบบผูกมัดมานะครับเราก็เก็บแบบนี้แหละและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันจะได้จริงๆอ่ะมันจะได้จากกล่องนะครับกล่องตรงนี้เนี่ยมันจะได้จากเฉพาะ monster ตัวใหญ่หรือ map ลับนั่นเองนะครับ map ลับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้เห็นไหมตัวเขียวๆนะครับ map ลับพวกนี้เนี่ยมันจะเปิดก็ต่อเมื่อเราอัพยศนะครับผมถ้าเราไม่อัพยศมันไม่เปิดนะเห็นไหมมันจะเป็นสีแดงแบบนี้เราต้องอัพยศเพิ่มนะครับมันถึงจะเปิดให้กับเราประมาณนี้นะครับผมและเราก็ได้ของมาใช่ไหมหลักๆสำคัญอะของที่เราจะนำไปขายและหาตำลึงแบบไม่ผูกมัดเนี่ยก็คือได้จากกล่องครับอ่ะให้เรากดแบบนี้ครับพอเราเลเวล35เราจะตั้งร้านค้าขายได้นะทุกคนนะเราก็จะเริ่มหาของทำของกันแล้วนะครับผมให้เราเอากล่องแบบนี้ครับที่เราได้มาจากการตีบอสเราก็จะได้แบบนี้ด้วยนะครับกล่องแบบนี้แหละเปิดออกมาครับผมนี่เห็นไหมครับ drop แหวนฟ้ามาด้วยครับผมเราก็ใส่เลยแหวนฟ้านะครับผมนี่ใส่แหวนฟ้าไปเลยนี่โอ้โหมีสร้อยเขียวด้วยครับใส่ไปเลยครับอะไรที่ดีกว่าให้เราใส่ไปเลยตัวนี้ติดล็อกอยู่เอาปลดปลดปลดเพื่อเอาไปขายนะครับพวกนี้คือขายได้นะถ้าไม่ติดล็อกแบบนี้นะครับคือขายได้แต่ถ้าติดล็อกแบบนี้เนี่ยขายไม่ได้นะครับผมพวกนี้แหละพวกมันก็จะเห็นนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นของทองนะครับ ของทองที่ไม่ติดล็อกขายได้ครับผมอันนี้ขายได้นะครับเห็นไหมของพวกนี้เนี่ยมันจะเปิดได้จากกล่องนะครับและของที่ขายได้แพงๆนะครับผมแนะนำเลยหนึ่งก็คือเนี่ยพวกชุดแบบนี้ครับ ชุดเกราะนะครับผมชุดเกราะแบบนี้เนี่ยขายได้อยู่นะครับขายอยู่แต่แพงแต่ถูกอยู่นะครับช่วงนี้แต่ช่วงเริ่มต้นอ่ะมันแพงนะชุดเกราะแบบนี้นะครับผมให้เราไปทำออฟนะดีๆแล้วก็ไปวางขายก็ได้หรือจะไปวางก็ได้นะครับ สร้อยก็ขายได้นะครับอันนี้แหละของอัพสัตว์โคตรแพงนะครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นจีนมาเนี่ยมันก็ยังแพงนะครับผมยังแพงอยู่นะยังแพงอยู่ผมได้จากตรงนี้แหละเยอะมากและหินตีบวกนะครับก็แพงจริงๆด้วยเหมือนกันครับให้เราเอาไปขายเลยเพราะว่า ทำไมล่ะครับในตลาดเนี่ยมันจะขายถูกกว่าร้านค้าช็อปในเกมร้านค้าช็อปในเกมเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะ ผมจะให้ดูนะครับร้านค้าช็อปในเกมเห็นไหม 1,000 ตำลึงนะครับ 1,000 ตำลึงนะซึ่งมันแพงนะครับผมแต่ถ้าเราไปขายในตลาดกลางอ่ะเราก็จะดัดลงมาสักประมาณ800นะครับเม็ดละ800เห็นไหมเราก็จะได้ตำลึงแล้วเราก็จะได้ไปช็อปมาซื้อของมาทำตัวแล้วประมาณนี้เห็นไหมเราจะได้ไวครับผมประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปขายเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเราไปเลยอันนี้ก็คือหลักการในการทำของเพิ่มเลเวลนะครับผมถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยเราจะช้ากว่าชาวบ้านมากครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปนะครับโอเคเอาละครับทุกคนหลังจากนี้เราก็กดไปที่วาร์ปนะครับแล้วก็กลับเมืองนะพอเรากลับเมืองเนี่ยนะครับให้เรากดที่รูปรถเข็นนะครับถ้าเราอยากจะขายของเนาะให้เรากดไปอย่างนี้ครับแล้วก็ไปที่ร้านตัวเองนะครับถ้าใครนะครับเข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวเขาจะให้ตั้งชื่อร้านนะครับผมอ่ะร้านผมนะก็จะปุ๊บปุ๊บเลือกตำแหน่งเสร็จปุ๊บแล้วก็88ไปเลยนี่ขายถูกนะครับเลขดีเลขโชคจากนั้นนะครับให้กดอย่างนี้นะครับผมขึ้นมานะแล้วเราก็เลือกของที่ไม่ติดล็อกนะครับนำไปวางอย่างนี้ครับผมอ่ะอย่างเช่นผมจะขายเม็ดละ800ครับผมติ๊ก800ไปครับปุ๊บกด2นี้ครับเห็นไหม 1,600 นะครับเราจะจ่ายค่าภาษีอยู่นะครับไม่ใช่แบบได้เลยนะต้องเสียค่าภาษีนะครับแล้วก็ ของที่เราจะวางนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมจะขายประมาณสัก 1,800 นะครับผม 1,800 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอันนี้เยอะไป 18,000 นะครับ ปั๊บแล้วก็กดตรงนี้2อ่ะ เนี่ยก็คือหลักการขายนะครับอย่างเช่นของที่เขาขายกันแบบราคาแพงๆนะณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเล่นมาสักช่วงประมาณสัก40ใช่ไหม40เนี่ยเขาก็จะขายในพวกแบบ ถ้าเรามีชุดเกราะแบบนี้นะครับผมชุดเกราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเลเวล45นะมันจะแพงหน่อยนะครับตรงนี้นะ หรือให้เราไปเช็คในตลาดก็ได้นะครับตลาดกลางแต่เราเนี่ยออฟ4ช่องแล้วใช่ไหมมันจะแพงหน่อยนะครับถ้าเราออฟมานะปุ๊บถ้าขายไม่ออกค่อยมากดราคาลงนะครับหรือเราจะไปดูชาวบ้านก็ได้นะครับว่าเขาขายกันเท่าไหร่เราก็ติ๊กดูร้านแบบนี้ครับดูว่าราคาเขาขายกันเท่าไหร่นะครับผมนี่เห็นไหม แล้วทีนี้นะครับวิธีทำของใช่ไหมวิธีทำของทีนี้พอเราซื้อของมานะครับเราอยากจะทำของเนี่ยแนะนำนะครับวิธีการทำก็คือให้เราออฟเนี่ยให้มันครบ4ช่องก่อนอย่างเช่นอาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เราเนี่ยออฟนะครับออฟอย่างนี้นะถ้าเป็นอาวุธเนี่ยหินออฟมันจะหายากนะครับผมถ้าใครมียันนะครับยันก็ใส่ยันเข้าไปก็ได้นะครับเพิ่ม 10% ในการติดอย่างนี้นะครับผมเราก็ออฟเข้าไปให้มันเต็ม4ช่องครับถ้ามันไม่ติดอย่างนี้เนี่ยโอ้โหยากนะครับช่อง4เนี่ยออฟค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับผมตรงนี้นะเราก็ออฟเข้าไปปึ้งติดไหมไม่ติดโอ้โห เรียบร้อยไม่ติดนะครับผมเราก็ยังไม่ต้องตีบวกเพราะว่าการที่เราออฟยังไม่เต็ม3ช่อง4ช่องเนี่ย เราไปตีบวกเนี่ยเราจะกลับมาออฟไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับข้อเสียเลยนะเราต้องออฟให้เต็ม4ช่องก่อนแล้วเราค่อยตีบวกนะครับอันนี้ก็คือหลักการนะวิธีการตีบวกก็อย่างนี้เลยนะครับผมติ๊กอุปกรณ์เข้ามาแล้วก็ตีบวก อันนี้ผมออฟ4ช่องเลยนะผมก็จะตีบวกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หินตีบวกเนี่ยถ้าเราไปซื้อในตลาดกลาง ถ้าเราไปซื้อตลาดแผงนะครับมันก็จะเสียเงินผมก็จะซื้อแบบนี้มาเลยผมจ่ายสัก 4,000 นะครับผมปึ๊บเพื่อเอาหินนะครับตีบวกนะ ให้เราตีบวกแบบนี้นะครับให้ถึงบวก4นะครับบวก4เนี่ยคือพอนะครับอย่าเพิ่งบวก5บวก5เนี่ยโอกาสแตกนะครับผมแตกคืออุปกรณ์หายเลยนะเกมนี้นะครับผมเนี่ยให้เราถึงบวก4ก็พอนะครับบวก5เนี่ยถ้าเรามีของหรืออุปกรณ์นะครับชิ้นที่ซ้ำกันเนี่ยเราค่อยมาตีก็ได้นะครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็คือหลักการตีบวกนะครับที่ตีถึงบวก4เนี่ยพอแล้วนะครับผมตีถึงบวก4นะถ้าเรานะครับได้ฉายามาเนี่ยถ้าเราอยากใช้ฉายาชิ้นไหนนะครับให้เราติ๊กแบบนี้ครับติ๊กก่อนแล้วนะครับให้เราสังเกตนะ ฉายาเนี่ยมันจะขึ้นบนหัวใช่ไหมให้เราสังเกตจุดแดงๆตรงนี้ครับให้เราติ๊กแดงๆตรงนี้มันถึงจะใช้ฉายานั้นนะครับผมอย่างเช่นฉายานี้ผมอยากใช้นะครับแล้วก็มาติ๊กสีเขียวด้วยครับปึ้งเห็นไหมฉายามันถึงจะขึ้นตรงหัวนะครับถ้าเราไม่ติ๊กสีแดงเนี่ยฉายามันจะไม่ขึ้นตรงหัวแล้วก็อย่าลืมครับทำทุกอย่างให้หมดนะครับเก็บค่า Active ตรงนี้เพื่อเอากล่องนะครับผม โอเคนะจากนั้นนะครับวิธีการฟาร์มยังไงให้ไวที่สุดนะครับให้เรานะครับปลดในส่วนของยศอย่างที่ผมบอกครับปลดยศออกมาเราก็จะปลด map ลับนะครับเพื่อไปตีเฉพาะมอนตัวใหญ่เพราะว่าการที่เราไปฟาร์มมอน map ปกติเนี่ย มันมีมอนตัวใหญ่ที่น้อยมากและได้ EP น้อยนะครับเราจะไปตีที่ map ลับ ผมอยู่50ใช่ไหมผมจะตี map ลับนี้นะครับก็กดไปเลยปึ๊กอย่างนี้ครับผมเห็นไหมมันจะมีเฉพาะมอนตัวใหญ่นะครับผมสังเกตดีๆนะมันจะมีเฉพาะมอนตัวใหญ่เพราะว่ามอนตัวใหญ่เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ EXP ที่มันเยอะ2ก็คือมันจะได้เฉพาะกล่องทองนะครับมันจะได้กล่องทองด้วยนะครับถ้าตีมอนธรรมดาเนี่ยกล่องทองจะไม่ drop และเราจะไม่ได้ลุ้นของนะครับเราจะไม่ได้ลุ้นของเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับประมาณนี้ เราก็จะฟาร์มแบบนี้นะครับวิธีการฟาร์มง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรานะครับติ๊กตรงนี้ครับปาร์ตี้ออกมาครับและเราดูนะครับ ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่แบบว่าปาร์ตี้ไหนที่สร้างอยู่นะครับช่องนี้เนี่ยก็คือเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงเรานะครับมีใครบ้างแบบนี้นะครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือหลักการในการตั้งปาร์ตี้นะครับถ้าเรานะครับอยากจะเข้าให้เราสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีปาร์ตี้หนึ่งก็คือ8คนให้เราสังเกตนะว่า ถ้า8/8นี่คือเต็มนะครับแต่ถ้า1/8หรือ2/8อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นคือไม่เต็มขอเข้าไปเลยนะครับการขอเข้าไปมันจะได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับตี้ของผมเนี่ย8คนนะครับเห็นไหม EP ที่เราจะได้เพิ่มนะครับจากการปาร์ตี้นะก็คือ 80% ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการตั้งปาร์ตี้เนาะถ้าเราอยากดูว่าปาร์ตี้เราอยู่ไหนเห็นไหมครับมันจะมีจุดเขียวๆอยู่อย่างนี้ตั้งตรงบอสเลยนะครับถ้าเรา damage พอเกาะพอป้องกันพอนะครับตีบอสได้ก็ไปตั้งที่จุดบอสเกิดนะครับเพราะว่าบอสเกิดเนี่ยเกมนี้ก็คือได้ของดีมากนะบอกไว้ก่อนนะครับผมเห็นไหม เราได้ลุ้นของทองนะครับจากบอสเนี่ยถ้าได้ของแดงมาได้อื้อหืออิ่มเลยนะครับบอกไว้ก่อน โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการฟาร์มนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเร่งเลเวลจากเลเวล1เนี่ยถึงเลเวล50ได้ไวที่สุดนะครับช่วงนักดาบเนี่ยจะเป็นเลเวล55ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรานะครับเพราะว่าเราจะมี skill หมู่นะครับผมหลักการในการตั้ง auto ในการฟาร์มนะครับ ให้เราใช้แค่ skill เดียว skill ที่สูงที่สุดนะครับผมอย่าลืมนะ skill ที่สูงที่สุดและให้เราเนี่ยมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กตรงนี้เพื่อให้ระยะบอทของเรานะครับมันไม่วิ่งมั่ว เราก็ตั้งระยะเลยตรงนี้จะเป็น5ช่องหรือว่า4ช่องอย่างนี้ก็แล้วแต่เรานะครับให้มันอยู่ใกล้ๆอย่าให้มันวิ่งไปมั่วนะครับเพราะว่าถ้าเวลามันวิ่งไปมั่วเนี่ยมันจะออกจากตี้นะครับพอออกจากตี้เนี่ยมันจะฟาร์มยากครับเราอาจจะโดนตุ๋ยในกลางคันก็ได้นะครับเวลาเราปล่อยบอทเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้หลักการนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอีกหลักการหนึ่งในการเร่งเลเวลนะครับถ้าเงินนะครับตรงนี้เราเหลือ เราเหลือเยอะนะให้เรานะครับมาที่ตรงนี้ครับมาซื้อเม็ด EXP นะครับมันใช้เม็ดละ 5,000 แพงมากถ้าเรายังไม่มีเยอะเราอย่าเพิ่งซื้อนะครับมันแพงมากนะตรงนี้นะครับผมนี่นะมันจะได้ EXP เพิ่มนะครับ 100% ใน1ชั่วโมงโอเคไหมครับคล้ายๆคูณ2อะทุกคนประมาณนั้นแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆในการเล่นเลเวลของเกมโยกังนะครับโมบายฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ